สุขสบายดีพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับผม เช้ามาเฮ็ดภารกิจส่วนตัวแล้วครับผม <coughs> หาฟืนครับผม หาฟืนไปดังก่อนครับผม นี่ครับผม ตรงไฮ่ตรงนาพี่น้อง บ่มีฟืนนะพี่น้องนี่ หาฟืนครับผม ไปอ่อยไฟครับผม อ่อยไฟ ทักทายพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อ เช้านี้ครับผม <coughs> อากาศเย็นสบายเลยพี่น้อง สีฟ้าลอยสูงเลยพี่น้อง ใส่ฝนสิไปแล้วพี่น้อง ฝนน่าสิไปแล้ว <coughs> หักฟืนยอดไม้พี่น้องนี่ ยอดไม้มันตาย <coughs> ไปอ่อยฟืนอ่อยไฟพี่น้อง บ่ต้องใส่แก๊สหรอกพี่น้อง เปลืองเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ตรงไฮ่ตรงนาเฮาครับผม ไฮ่ตรงนาเฮาแต่ใส่แต่ฟืนนี่พอแล้วครับนี่ อยู่แบบพอเพียงคือในหลวง ร.9 เพิ่นรับสั่งไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ อยู่แบบพอเพียงครับผม พอกินพอใช้ครับผม ดำเนินการตาม <coughs> ในหลวง ร.9 เพิ่นบอกไว้ครับผมนี่ บ่รวยบ่ นี่ก็ซ่างมันเนาะพี่น้องเนาะ เอาพอมีพอใช้พอสอยในครอบครัวก็พอพี่น้อง หักยอดไม้พี่น้องนี่